อันนี้ก็พนักงานเหมือนกัน มาจาก ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ไหนแล้ว ยังอยู่นนทบุรี
ครับผมสวัสดีพี่ๆแล้วก็ สวัสดีป่าเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะสวัสดีผ่านอาจารย์ถ้าอาจารย์ดูอยู่ครับ <laughs> คือขออนุญาตแชร์นิดนึงฮะก็คือผมเนี่ยจริงๆแล้วที่รู้จักอาจารย์เนี่ยคือจริงๆก็มอนิเตอร์เหมือนพี่เมื่อที่ออกมาสักครู่คือรู้จักอาจารย์มาตั้งแต่
เอาใกล้ๆนิดนึงเอาไมค์ใกล้
รู้จักอาจารย์คือรู้จักอาจารย์รู้จักฮวงจุ้ยมาเพราะว่า ตอนเป็นพนักงานนะก็มีไปทำงานบริษัท ฝรั่งเศสเป็นบริษัทร่วมซึ่งเขาเชิญซินแสมาดู ทั้งฟลอร์ทั้งตึกเลยแต่ไม่ใช่อาจารย์มาของเราฮะผมว่าโอ้โห ผมจบวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้ ก็ มันก็แปลกว่าทำไมเขาต้องเชิญมาเป็น budget เป็นหลายล้านเลย ผมก็เลยเริ่มศึกษาแล้วจากตรงนั้นก็มาดูคลิปมาดูอะไรมาดู Facebook มาเจออาจารย์หมาแล้วก็ไปเจออาจารย์อีกคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นอาจารย์ แนว แนวไฮเทคอะฮะ ผมก็ไปกับเขาเหมือนกัน
เออ
เสร็จแล้วก็ อยู่มาสักระยะหนึ่งก็พอดีมาซื้อบ้านแผนจะแต่งงาน จังหวะนั้นเลยฮะก็คือเอาวะเชิญอาจารย์ มาเรียนพื้นฐานแล้วก็มาเจออาจารย์ ใจรู้อยู่แล้วว่าบ้านอยู่ไม่ได้แน่อาจารย์ไปเหยียบบ้านเสร็จแล้วพออาจารย์ไปเป็นอย่างที่ใจคิดนะคืออยู่ไม่ได้อาจารย์ไล่ออก ตอนนั้นบอกตรงๆฮะคือทุกอย่างมันถูก set up ไปหมดแล้ว เงินลงไปหมดแล้วอาจารย์ไปเสร็จบอกอยู่ไม่ได้นั่งปวดหัวเหมือนกันนะไม่รู้ทำยังไงเสร็จแล้วก็เลย อาจารย์พูดอยู่คำตอนที่ไปตรวจบ้าน แล้วเราก็ใหม่ด้วยไม่กล้าซักอาจารย์เยอะเพราะเกรงฮะอาจารย์บอกว่าเด็กที่อยู่เกิดบ้านนี้จะอยู่ไม่ได้ จะไม่โตเขาบอกงั้น เราสองคนผมสองคนสามีภรรยาคิดเลยว่าเราจะไม่มีเด็กเราแข่งกันสองคนว่าทำงานแล้วก็จะไม่ต้องการจะมีลูก ไม่รู้มายังไงฮะพอลูกมาประกาศขายบ้านทันทีเลยครับ ใช่ฮะ ก็เลยเนี่ยฮะก็เลยต้องมาเข้าทุกคอร์สที่อาจารย์สอนเลย ก็เลย แต่ก็สบายใจขึ้นฮะเพราะว่าเหมือนที่บอกคือ พอได้หลักการได้แนวคิดได้วิธี ได้เรียนรู้ฮวงจุ้ยก็เหมือนที่บอกว่าเราเป็นด้วยความที่ผมเป็นพุทธแล้วก็นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ใช้หลักเนี้ยมาตลอดแล้วก็ถือศีลห้าประจำในทุกวันพระก็ยึดถืออาจารย์ตามเป็นแบบอย่างก็ทำให้ ชีวิตแทนที่จะเซฮะบอกเลยครับว่าผมจะทำงานที่ เป็นคนที่อุ้มคนที่ติดโควิดคนแรกๆออกมาเทศ <laughs> เข้าโรงพยาบาล โคตรน่ากลัวฮะ แต่ผมไม่ติดเลยทุกวันนี้ PCR กี่รอบก็ไม่เจอ ยังปลอดภัยดีแล้วก็ทุกคนที่บ้านก็ปลอดภัยดีคือมันมหัศจรรย์ฮะ กิจการหลายๆอย่างอย่างเช่นที่มันมีโรคระบาดมีอะไรพวกนั้นนอกเหนือจากที่เป็นในคนเป็นในสัตว์อะไรพวกนี้ผมทำฟาร์มเงี้ย ที่บ้านก็ ฟาร์มอื่นที่ล้มตายกันเป็นเกลื่อนเลยแต่บ้านผม มหัศจรรย์นะผมบอกตรงว่ามันรอดหมด อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกต้องเชื่อแบบ 1,000,000% นะว่าสิ่งที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมันโปรเทคเราได้จริงๆแล้วก็ทำให้มันเป็นหลักยึดของเรามากแบบมั่นใจมากนะฮะก็เลยบอกว่าทุกวันนี้คือว่า เอาแนวทางอาจารย์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตตลอด ครับอันนี้คือที่อยากจะแชร์แล้วก็อยากจะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อยากขอบคุณวิชาอาจารย์แล้วก็กราบขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้ความรู้ในวันนี้แล้วก็ทำให้มีความมั่นใจแล้วก็คิดว่าน่า จะรอดแม้ว่าจะเป็นไฟเผาดินแห้งในยุคเก้าครับผม
เนี่ย
ขอบพระคุณครับ
น่าจะเข้าใจ ขอบคุณครับ อันนี้ก็บ้านแรกๆเหมือนกันจะไปตรวจ นะ เอาแค่นี้เป็นน้ำจิ้มนะ จริงๆคือ พี่รอนคิดว่าหลายคนแหละก็อาจจะอยากพูดและอยากให้เรียนรู้แล้วก็ไม่ต้องกังวลมาก นะเนี่ยเหมือนอันนี้ขงจื้อบอกไว้นะ ถ้าเราเสียดายก็แสดงว่าเราอยู่กับอดีต ใช่ไหมถ้าเรากังวลก็แสดงว่าเราอยู่กับอนาคต ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ก็ทำไปทีละเรื่อง อันไหนมันไม่ดีก็ทำมันก็แก้แล้วอย่าพยายามคิดเผื่อไง จบแค่ตรงที่ไม่มีคือไม่มี นะดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีฮวงจุ้ยไม่มีพลังสีเทาแบบกลางๆจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกเราเสมอนะฮวงจุ้ยมีแค่ดีกับเลว ถ้ามันไม่ดีมันก็เลวแค่นั้นเองมันไม่มีแบบพออยู่ได้อย่างเงี้ย ทำฮวงจุ้ยกับอาจารย์ก็เอาแบบพออยู่ได้อาจารย์ก็แบบทำหน้าเซ็งๆ โอ้โหเหมือนมึงขอพรเจอพระเจ้าแล้วมึงขอพรว่าเอาพออยู่ได้ <laughs> พระเจ้าคงเซ็ง นะครับ อยากได้อะไร ทำได้หมดแหละเพียงแต่ขอให้เข้าใจแล้วก็ ใจเป็นเครื่องรับ เคลียร์เครื่องรับตัวเองก่อนให้ มันชัดเจน ถ้าเครื่องรับเราดี อาจารย์พร้อมที่จะส่งพลังให้เราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น บ้านภูเขาไม่ว่าจะเป็นแซกีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสวดมนต์ที่เวลาอาจารย์เขาจริงๆทุกวันที่อาจารย์เขาสวดมนต์เขาก็เผื่อให้พวกเรานั่นแหละ นะก่อนที่เขาจะเลิกสวดมนต์เขาก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายอะไรเงี้ยใครที่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงในกรรมอาจารย์เขาก็พยายามช่วยให้พ้น ใครนึกถึงอาจารย์มาก เขาก็รู้สึกนะไม่ใช่ไม่รู้สึก นะแต่พวกเนี้ยหัวเราะบางทีชอบคิดหน่อย ใช่ไหม ที่เจอหน้าเขายังรู้เลย แล้วเขามองก็ยิ้มยิ้ม เราก็รู้เองว่าอาจารย์รู้ บางทีเราขี้เกียจอาจารย์ก็ไปปลุก นะมั่นใจในวิชานะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วก็เอาวิชาไปใช้ ให้ประสบความสำเร็จนะครับติดตามรายการเหมือนเดิมนะตาโตเขาอุตส่าห์ทำไว้เช้าวันเย็นและก่อนนอน ดูเพลินๆดูขำๆนะ อย่าดูซีเรียส <laughs> ยืนยันกับตาโตอีกทีป๋าพูดรู้เรื่อง <laughs> อ่ะนะครับก็กลับบ้านนะมีของว่างติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคอร์สหน้าคืออยากเรียนกันจริงๆเดี๋ยวสอนให้ เอาแบบกลุ่มเล็กๆพอนะ ต้องสอบก่อนไหมสอบเรียน <coughs> เนื้อหาต้องแน่นใช่ไหม จริงๆเดินดาวมัน ฟังอยู่หมอมีอะไรแชร์ไหม อยู่กับที่ก็ได้ผมไปหา เห็นไหมบอกแล้ว
จริงๆก็เป็นหมอธรรมดานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นหมอทางระบบประสาทเนาะ แต่ว่าไม่ได้รักษาคนบ้านะ <laughs> คือรักษาโรคทางสมองกับระบบประสาท แต่ว่า ผม เห็นว่าการรักษา แบบ ตรงไปตรงมาแบบ มาตรฐานเนี่ย ไม่ตอบโจทย์ในคนไข้ที่เป็นโรคระบบประสาท เราจะเห็นว่าคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ ก็ยังหงิกหงิกเหมือนเดิม เสียอนาคตนะประมาณ 25% เท่านั้นเองที่จะกลับมาปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปทำเรื่องฝังเข็มด้วย ก็เลยได้เปิดสมองทางด้านการแพทย์จีน พอเรียนการแพทย์จีนจะให้ดีเนี่ย มันต้องรู้พื้นฐาน พื้นฐานของทั้งหมดของจีนเนี่ยมันอยู่ในคัมภีร์อี้จิง อี้จิงเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ใหญ่โตที่สุด ถ้าเทียบเท่าเนี่ย ในโลกเนี่ยมีคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่อยู่3อันเอง อันที่1คืออี้จิง อันที่2คือพระไตรปิฎก อันที่3ก็คือของศาสนาคริสต์เขา นะครับ แต่ว่าอี้จิงเนี่ยเกิดก่อนพระพุทธเจ้าเยอะเลยนะ เป็นรุ่นพี่พระพุทธเจ้าของเราอีก ทีนี้ในอี้จิงเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย มันจะมีทุกอย่างเลย วัฒนธรรมจีนทั้งหมด อยู่ในอี้จิง วิชาของดาราศาสตร์โบราณ ก็คือวิชาของดวงดาว ก็อยู่ในอี้จิง วิชาของการแพทย์จีนก็อยู่ในอี้จิง วิชาของภูมิศาสตร์ของจีน ก็คือว่าด้วยภูมิประเทศ ชัยภูมิ ก็เป็นอี้จิง เอาข้างบนบวกข้างล่าง ก็เป็นฮวงจุ้ย นะครับ แล้วก็ถ้ามาบวกกับคนอีกก็เป็นดวงจีน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย พอเราเรียนแพทย์จีนแล้วเราเปิดอันนี้ปุ๊บ เอ๊ะเราต้องดูไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น ก็เลยมาเรียนชี่กง ไปเรียนชี่กง แล้วก็มาเรียนฮวงจุ้ยพร้อมกัน ตั้งแต่ปี 51 นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องฮวงจุ้ยเพราะว่าความที่มีภารกิจเยอะผมก็ มาเรียนก็ความรู้มันขาดขาดแหว่ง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 ขาดขาดนะคุณรอนก็คอยเติมมาต่อ มาเรียนคราวนี้ก็ได้มาต่อเติมให้มันต่อกันไม่งั้นมันแหว่งมันใช้งานผิด มีหลายอย่างที่เข้าใจผิดมาตั้ง10 ปีเนี่ย ที่มาเรียนที่เนี้ย นะครับถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับท่านอาจารย์เนี่ยก็ ผมก็ตกใจที่ ท่านอาจารย์ตอนที่ป่วยแล้วอาจารย์อยากให้ผมดูแล เพราะอาจารย์มีลูกศิษย์เป็นหมอตั้งเยอะเลยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจเนาะ มันคล้ายๆกับว่า เรา ได้รักษาอริยบุคคลอีกหนึ่งคนนะซึ่งเป็นที่พึ่งของทุกๆคนเนาะให้อาจารย์เป็นอะไรไปไม่ได้เด็ดขาด นะครับ ท่านอาจารย์นี้ก็ มีเมตตากับผมเยอะ จริงๆปัจจุบันนี้จะคิดว่าผมเป็นหมอดูแลท่านอาจารย์นะ แต่ผมคิดกลับไปกลับมานะ อาจารย์ดูแลผมเยอะกว่านะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทั่วๆไปนะ เรื่องการแพทย์ด้วย เดี๋ยวอาจารย์รู้ว่าผมไปผ่าตาอาจารย์เอายาลูกตามาให้กินแล้ว แค่เราคิดอะว่าเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยเพราะว่าไปหาหมอตาหมอตา ก็บอกว่า ไอ้ที่โฆษณามันไม่ได้ประโยชน์หรอก แต่เขาก็จ่ายคนไข้นะแต่พอกับผมเขาไม่จ่ายอะไรเลยเพราะผมก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้ผล ท่านอาจารย์ก็เอายาตามาให้กิน โดยที่ผมคิดเฉยๆนะ ท่านอาจารย์ก็หยิบมาให้ละ และดีมากเลย ตาผมดีกว่าเดิมเยอะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เอาผมร่วงเราก็คิดเอ๊ะทำไมผมมันบางอาจารย์เอายามาแล้ว นี่เอาไปพ่นสเปรย์ผมอันนี้กิน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจารย์ดูแลผมเยอะกว่าอาจารย์ ที่ผมดูแลอาจารย์ นะครับก็ถือว่าเป็นบุญของผมเนาะแต่ว่าในแง่ของท่านอาจารย์เนี่ยตอนที่ท่านอาจารย์ไม่สบายเยอะๆเนี่ย เราก็ ผมจะบอกว่า ผมฝึกชี่กง เราต้องเปิดจักระ แล้วเราก็เข้าใจเลยว่าเวลาที่เราฝังเข็มคนไข้เนี่ย คนไข้เป็นอะไรอะเราก็เป็น เวลาที่เราฝึกวิชาของพลังอะและจักระเราเปิดนะ จุดฝังเข็มทั้งหมดเนี่ยคือจักระเล็กๆจักระย่อย 1,280 จุด นะครับไม่ใช่จักระมันจะมีแค่7อัน สำหรับท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์ฝึกวิชาของพลังเนี่ยจักระท่านอาจารย์เปิดหมด ดังนั้นเวลาท่านอาจารย์ไปรักษาใครเนี่ย ฟึบเข้าไปแล้ว ฟึบเข้าไปแล้ว แต่บังเอิญท่านอาจารย์แข็งแกร่ง ท่านอาจารย์ถึงช่วยคนแล้วก็อยู่รอดมาได้นานขนาดนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาเนาะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว นะครับทีนี้ก็เลยตอนนั้นที่ท่านอาจารย์ไม่สบายมากก็เลยแนะนำท่านอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ คือพูดไปก็ ไม่คิดว่าท่านจะทำตามนะ ก็บอกว่าท่านอาจารย์ด้วยความเป็นห่วงแนะนำว่าคลินิกอาจารย์หยุดเถอะเพราะว่า ท่านอาจารย์รักษาคนไข้ต่อไปเนี่ยจะอันตรายกับท่านอาจารย์แล้วเพราะตอนนั้นแย่มากแล้ว นะครับ แล้วเสร็จแล้วท่านอาจารย์ก็ปิดคลินิกจริงนะโอ้ผมก็ตกใจนะ ท่านอาจารย์เป็นคนไข้ที่ดีมากนะในสายตาของผมนะบอกอะไรเนี่ย เราเป็นหมอตัวน้อยๆนะ ท่านอาจารย์ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ท่านอาจารย์ทำตาม เกือบทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีของคนไข้ เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีของอาจารย์ด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของหมอทั้งหลายแหล่ด้วยผมก็บอกว่าถ้าเวลาที่เราไม่สบายอ่ะ ในเวลานี้นะ อย่าไป ให้ท่านอาจารย์ทำอะไร เพราะว่าเราต้องรักษาท่านอาจารย์เอาไว้ให้อยู่กับเราให้เป็นที่พึ่งของพวกเราทุกๆคนนะดีที่สุดผมก็รู้สึกเป็นบุญเนาะที่ได้รักษาท่านอาจารย์ ก็ ในแง่ฮวงจุ้ยผมก็ อาจจะไม่ได้เก่งเพราะว่ามีเวลาน้อยแล้วก็ยังเป็นจื้อหวังเซินอีกเนาะได้แค่นี้มันก็ดีมากแล้ว <laughs> นะผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ ครั้งหนึ่งผมก็ถามท่านอาจารย์บอกว่าแกล้งถามท่านอาจารย์ ไม่เห็นจะรวยสักทีหนึ่งเลยอะ เรียนก็เรียนมาตั้งเยอะเนาะทำก็ทำแต่จริงก็รู้ว่าตัวเองก็ทำผิด ท่านอาจารย์ก็บอกว่าของหมออาจจะ ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อย่างสุขภาพอย่างผมขนาดนี้ผมอายุ 67.5 แล้วนะ อีก5 เดือนเนี่ยผมจะ68 แล้ว นะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ท่านอาจารย์ก็เหมือนกันนะท่านอาจารย์ก็ดูผมเห็นกี่ปีกี่ปีท่านอาจารย์ก็หน้าตาแบบเนี้ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมก็รู้สึกภูมิใจที่ว่า เรามีอาจารย์ฮวงจุ้ยที่เก่งที่สุดในโลกอยู่กับเราแล้วเนาะ แล้วที่สำคัญคือ สื่อของท่านอาจารย์มาที่เราอ่ะ อาจารย์เมตตาแล้วก็สวดมนต์ให้พวกเราทุกๆคนเลยนะทุกๆวัน อาจารย์ทำอะไรเนี่ยเพื่อเราแต่เห็นว่าการเสียสละของท่านอาจารย์เนี่ยเยอะมากเลยผมบางทีเห็นแล้วผมแทบจะน้ำตาไหลเลยเพราะว่าท่านอาจารย์ไม่สบายนะแต่ยังออกไปช่วยคนตลอด เนาะไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยนะบางทีท่านอาจารย์แย่นะ เราไม่รู้อะเนาะ ก็ขอบคุณคุณรอนด้วย
ขอบคุณครับ
ผมเรียนท่านอาจารย์แล้วว่าคุณรอนกับค
ขอบคุณ เออุ
ณก้อยสอนดีมาก
โอ้ขอบคุณครับ
สอนดีมากเข้าใจดีมาก
แล้วลบเนี่ยเห็นไหมแล้วลบรับสบประมาทตาโต เอ้ย
ผมเรียนท่านอาจารย์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอบคุณครับ
บอกท่านอาจารย์ไม่ต้องไปห่วงตรงนี้สอนดีมาก
เออ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอ้าว